สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้าพ่อๆกับพอลล่ารากินีพี่น้องก็สวยก็อย่างคนสั่งกะลายมื้อนี้นางก็สินางก็ได้ลงมาย่างเล่นโรงเรียนพี่น้อง มาย่างเบิ่งบรรยากาศแต่นางบ่เคยมาเบิ่งห้องเรียนจักเทื่อพี่น้องโรงเรียนหลังนี้นางเคยเรียนแต่หลังเก่าในประเทศหลังใหม่แล้วพี่น้อง นี่จ้า มาเลาะเบิ่งที่ระลึกมีทั้งแบะมีทั้งงัวมีทั้งควายกับบรรยากาศดีๆจ้าพี่น้องจ้าโอ้ย ป้าเป็นสิบสิบสาวปีมาเลาะเบิ่งสถานที่เคยเรียนจ้ะพี่น้องจ๋า โรงเรียนห้องเรียนเพิ่นล็อกไว้มั้ง อันนี้คือเป็นโรงเรียนของบ้านนางนะจ้าเดินก็สิกว้างนะจักหน่อยพี่น้อง ช่วงนี้กับบ่มีหยังเพิ่นก็ปล่อยงัวปล่อย โรงเรียนบ่ทันเปิดเด้อจ้ามี เอฟ ซี บางคนก็ยังถามมาว่าน้องตีน้องต้าบ่ได้เอ น้องตีน้องต้าบ่ได้เอ เข้าโรงเรียนบ่เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมเพิ่นบ่ได้เปิดเทอมพี่น้องเพราะว่าโควิด โควิด สิบเก้า จ้านี่คือโรงเรียนบ้านเวินคูนเมืองไซปะทองแข่งสวรรณเขตนะจ๊ะพี่น้องขอบขอบโรงเรียนเพิ่นสิปลูกต้นวิกไว้ เพิ่นปลูกขายปลูกขายไปแล้วแหละอันนี้เป็นต้นขึ้นใหม่ เป็นของโรงเรียนจ้ะพี่น้องอันนี้คือสนามนางก็เคย เตะบาสนะจ๊ะเตะตะกร้อก็เคยนะจ๊ะจ้ะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศคือดีแต่พี่น้องมาเลาะเดินโรงเรียนมื้อนี้ อันนี้คือแบะคือแพะ ภาษาลาวคือแบะไทยเอิ้นหยังเนาะบ่รู้นำเด้อจ้ะ อันนี้คือเสาสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์สองเสา พี่น้อง บรรยากาศดีแท้ดีว่าดีวอบรรยากาศยามแลงๆจ้า ที่แรกกันถ่ายแล้วก็สิไปตลาดพี่น้อง พรุ่งนี้วันเกิดลูกชายจ้าน้องตี้น้องวันเกิดน้องต้าลูกชายจ้านางต้องจัดเต็มให้ลูกชายนะจ๊ะ มื้ออื่นกาสิ จัดวันเกิดให้ลูกชายหน่อยลูกชายสุดที่รัก น้องต้า Happy Birthday น้องต้าพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าครบจักปีน่าจะสี่ปีมั้ง สี่ปีหรือห้าปีนี่แหละ น้องต้าสุดหล่อ ลูกชายของแม่จ้า นางก็มาเลาะเล่นในนี่ก็เป็นเสดอน้ำก่อน โรงเรียนบ้านนอกก็สิแซ่บซี่แหละพี่น้องเอ้ยจักหน่อยกะคันมีบุญวาสนานะอาจจะได้มาพัฒนาโรงเรียนต่ออีกตัวจ้า นางมาขิดบุญในของส่วนรวมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดไม่เห็นอย่างนี้เหรอ บรรยากาศดีคือฝนสิตกแหละ ผู้ใดไปเฮ็ดหยังอยู่นี่นานเฮือนบ่มีบ่คือมากินข้าวไก่แท้โอ้ยมากินข้าวสูดอากาศบ่คะกินข้าวก็อยากคะโอ้ยกินกลางเดินกลางแถวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีเวอร์
มาทางไหน พ่อกันนี่นะ
บ่คือฝนสิมาเนี่ยเนาะคือฝนสิตกแฮงมะขามหวานบ่เฮ้ยเนี่ย
ตกดอก คำถูกไปมาคำหวาน
จักว่าต้นไม้ที่นางเคยปลูกก็จักว่ายังอยู่บ่จักเนาะ
ต้นยัง
จากนางจำบ่ได้เอ้าแต่ก่อนนั่นเพิ่นให้ไอ้หยังก็ไอ้นักเรียนปลูกต้นไม้เด้ปลูกให้เด้ใหญ่ปานนี้จักว่ารุ่นเฮาบ่จักเนี่ยต้นสามสาต้นมะผางแดง
มาก เดี๋ยว
จักว่ารุ่นข่อยบ่จักต้นไม้รุ่นข่อยบ่จักพี่น้องสมัยแต่ก่อน
นั่งอยู่แห้งไข่รวยๆแล้วนะ
กู ฮะแซ่บบ่
สบายดีสบายดีจุกูจุคนมาพบมาพบกับนาตาลีกระเพพี่น้อง
โอ้ยนางกินข้าวก็ยัง
คนคนหักกะลายคนสั่งบ่มีจ้ะ
พี่น้องนางมารีวิวโรงเรียนโรงเรียนจ้ากับมาพ่อ
มาพ่อแม่โป้อยู่นี่
แม่โป้เฮ็ดอาญะอยู่ดีนี่เต็มอาญะอันนี้ไม่เฮ็ดหยัง
ลงหน้าลงหลังมากินอยู่นี่
เอามานั่งผู้เดียวเลยบ่
มานั่งพอเดียวมานี่นะ
อ้าวคือบ่หาผัวบ่าวมาเล่นน้ำคือบ่หาปลาคอใหญ่มากินน้ำ
มาก่อนไง
กินข้าวก็หยัง
เก่งปลาเคิง
ปลาดุกบ่
ปลาเคิงเท่า
ปลา อ๋อปลาเคิงนึกว่าปลาคอ
เพราะว่านั่งหมักตัวนี้ก่อนกินตัวนี้ก่อน
นึกว่านางสิกินปลาคอใหญ่นางมักปลาคอบ่
ปลาคอบ่กินแล้ว บ่มัก
ปลาคอใต้แดด
นั่งบ่มัก
โคโลมักโคโลจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศอยู่
บรรยากาศเย็นนะ
เนาะ
ดี
คือฝนสิมาบรรยากาศก็ดีดีดีเวอร์ดีโพดดีโพดีมักโมดีมักแตง
เนี่ยนี่ละ เนี่ยนี่ละโพสการเห็นกระเทยแล้วมันอยากตกแล้วแต่มันบ่ตกดอก
บ่ตกดอกมันย่าน
มันยาก
ย่านแม่แรง
นั่นแม่เลย <laughs> ให้เป็นแม่เล่นกันนี้
จากบ่ได้เป็น
นางบ่เป็น
บ่ได้เป็นได้แม่แรงแม่แรงบ่ได้เป็นนะจ้า
มามากินน้ำกันมามาพัด
จ้าพี่น้องจ้า
พัดนี่จ้า
โอ้ย
สองเสียงมาพ่อเอเด็ดจ้า
พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ามากินแกงปลาแซ่บๆนัวๆจับปลากินคนเดียวคืออะไรติบเข่าแท้
ที่เขาห้อน ห้วยเพื่อที่อิ่ม
สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องปลากินใส่ใหญ่มือเดียวแท้บ่กินข้าวผู้เดียวมาติบข้าวซองติบบักใหญ่
เจ้าใหญ่ เจ้าบาทเดียวเลย
โพดโพ
แต่ตัวนี้เขาห้อนแต่เขายืดดีสองแบบ
อ๋อ
เอากินกินมาพ่อกันเลย
นึกว่าบ่แม่นซื้อบ่แม่นเอาข้าวมาเพื่อผู้บ่าวบ่
เพื่อผู้บ่าวนะครับ
เขาบ่ได้มาเตะต่อตอนนี้นะเขาโควิดอยู่
พระเจ้าผ่านมาก่อนพอดีมาพ่อผู้บ่าวบ่ได้มาบัดนี้จะมาพ่อก่อน
อ้าว บ่เขาย่านบ่
เขาญาติแล้วมาพ่อก่อน
ปกติเขามาเตะต่อแม่นติ
ปกตินางเสมามาลาดเขาในหุ่มอันนี้
บ่
พาเขา
มือหนามาจอบผู้บ่าวเตะกระตอ
นั่นแล้ว
ผู้บ่าวสิบสี่สิบห้านั่น
ผ้าเขา
กำลังแซ่บ
กับพี่เผาทองเงินอามาทอนเจ้าพมาลานผู้นี้เขาบ่มาแล้วมันเขาญาติ
เขาญาติบ่
อืม
มันมือหนานางสีมาลอยมือหนานางเห็นอยู่ผู้บ่าวสิบสี่สิบห้า
มันอย่ามาเด้อ จะมาเพื่อ <laughs>
ผู้บ่าวพี่น้อง
มาพื้นผู้บ่าว
ผู้บ่าวมาเตะต่อ มันมีสนามต่อเขาเจ้า
นานๆนานๆพ่อกันจ้า
เออ
ก็เลยว่าความ
เขาคือบ่มาเฮ้ยมื้อนี้นะ
ว่าคือว่าเรื่องความรัก
เขาคือบ่มา
ตั้งแต่ฝนตกเขาบ่มามันนี่เท่า
บ่
เออเขาย่านฝน
ตายแล้วพี่น้อง
เขาย่านฝนแน่ นางกับพิษนัดพาเขานางพิษนัดได้มานี่นะ
บ่
นัดผู้บ่าว <laughs>
เดี๋ยวลูกแม่เขาสิว่าลูกมาเตะกระโต้แล้วเมื่อบ้านว่า หามกินข้าวไปลูกบ่ข่อยอิ่มแล้วว่าซั่นอ้าว
อิ่มแล้วบ่ต้องกินพอมี
อิ่มมาแต่ใส่บัดนี้
มีผู้มาแต่มาเขาอยู่เดินบอล
ไปได้
<laughs>
นาตาลีเอาผ้าเข่า
มาย่อถึงที่
ย่อถึงที่ไปหน่อยพี่น้องเอ้ย
จริงๆ
ย่อแล้วสิเป็นร้อยใช่ไหม โรงเรียนเขาก็ล็อกไปบด
บ่ได้ยากยั่วคือกูมาคาม <laughs> ว่า
คนจังบ่เห็นบ่ให้มันเป็นพุ่ม
ยั่วขึ้นเทิงเขาไม่ได้สนใจเขาเอาขึ้นมาคาม
บอกเขาบอกขึ้นมะขามที่โยกโยกโยกบักเขาว่างามไม่ตีนะสั้นมะขาม
เรียบร้อยอือ เขาว่าลิงโยมงาไม้
<laughs> โอ้ยแต่เขาปิดเบิร์ดนางว่าสิไปเปิดเบิ่งอยู่
เขาว่าลิงโยมงาไม้แล้วก็แล้ว
แต่ก่อนนั้นเนี่ยก็
เออ
ยังไปบุญเขาเจ้าบุญเขาเจ้าเห็ดโรงเรียนนะก็ร้อยเข่าโรงเรียนแต่ว่า
แมน
เออ
แล้วเขาโรงเรียน
เออ
เพียงนา
<laughs> ผู้ใดเฮ้ยแต่ก่อนเขาเคยเว้านะไปก้มสิเทียงหน้าเขาเจ้าไปก้มเทียงหน้าแหละเทียงหน้าหยุบนั่นมันเป็นโตตี
นางเอก
นั่นคือไปเอาเทียงหน้าห่างครึ่ง
โอ้ยบ่แมน ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้พาบาน
เอาเทียงหน้าครึ่งบ่
โบ นางออกไปถ่ายเบา
เออ
อยู่งานบุญ
มาสิขายเจ้าคออะไรแบบนี้
ไปแล้วผู้บ่าวเลย
บ่าวย่างตาม
อย่าอย่าปากอย่าปากเขาจะได้ยิน
บ่าวย่างตาม
ไปแล้วนางออกว่าสิออกไปห้องน้ำผู้บ่าวไล่
บ่าวย่างตาม
ผู้บ่าวไล่นางละแลนแลนแลนไป ไปพิงเหมือนเถียงนะไปพิงคอกไก่พี่น้อง
คอไก่
ไปพิงคอกไก่คอกไก่ไปเป็นคอกคอกไก่ห้างพี่น้องมาลองงายล้างเปล่างางหลายไปงายไปทีเลยเลย
มันโยตึม หมด คนบ่แน่บ่
คุณกันนี้มันเนี่ยพอแต่นางงายเขากำลังเขากำลังเต็งนางลงเลย
บ่
เออเต็งลงนะ
เรียบร้อยบัดนี้
นางกับบ่ปาก นางกับซื่ออยู่นะ
บ่
เออ
สักหน่อยนะก็แล้วแล้วนะก็สึกแล้วบัดนี้ติ
นางก็ว่าจะ
เสื้อนางบ่เปื้อนบ่เฮ้ย
จะเฮ็ดลิ้นหลายนางว่าสิเลย
<laughs> นางน่ะให้เขาบ่
เอออย่าเฮ็ดลิ้นหลายนาง
ให้เขาข่มขืน ได้เล่นลายโอ๊ย
เออ นางว่าจะเฮ็ดลิ้นหลายนางว่า
หาเด็กจ้ะ บ่ เออ
ตั้งใจแน่นะ
<laughs> พี่น้องเราเราความเก่าความหลัง
ความเก่าพี่น้องนางไปพิงคอกไก่คอกไก่อยู่ทงนา
ไก่เขาเลยยุบฮึบแล้วทีเลยยุบฮึบนางกระปังงางโลด
เออ คอกไก่ นางกับปังงานคอกไก่แล้ว
ผู้ชายกระซบเลยแบบนี้
แม่นคอกไก่นะปวกกัดพี่น้องเอ้ย
เออแบบนี้ประคอตายแดดกระซบเลย
ถูกเลยนางก็ลุกนางก็บ่ปาก
เออ นางกับพืชแบบนี้นี่
นางบ่ได้พูดนางบ่ปาก
แล้วนางบ่ปากบ่ตีงแต่อีกสักหน่อยนางก็เลยปากนางเลยบอกเขาไว้
นางบ่ปาก
<laughs> ผ่านไปประมาณห้านาทีนางได้ปากแบบนี้
ผ่านผ่านนาทีนางก็ว่าอย่าเฮ็ดลิ้นลายวะ
<laughs> น่าคือบัลเลิศเดี๋ยวบอกเฮ้ยบัดบอกแล้วเขาเห็นเลนมาบัดดีเขาก็ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยบ่เฮ้ย
ทำดีอยู่งามไหม
<laughs>
มีผู้หญิงมาซ้อมได้สองคน
บ่ นางกับบโซนตี
นั่งบ่ชน
นางนางนางเห็นคือบ่เห็นนี่ตีเฮ้ยมันมืดบ่มันเป็นเดือนแจ้งบุญมันโพนเดือนแจ้งไหน
นั่นคือบ่เห็น เดือนแจ้ง เดือนเพ็งพี่น้อง
มันเพ่ง
เดือนเพ็งมันแจ้งนะพี่น้องมันเป็นเดินที่เลยเนาะกลางทุ่งนาเดินจังซี่เลย
เออ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นเดินคือเดี๋ยวนี้เลยแต่เดี๋ยวนี้ให้เป็นเดินแต่ก่อนเป็นไหนา
เออ เพราะว่ามัน มันเป็นไหนาพี่น้อง
อืม ตกที่ตมก็ตกมาแล้ว
ตกแล้ว
<laughs>
ขี้ตมเพียงหัวเข่าพี่น้อง
ย่างตามผู้ชายตกกี่ตม
นั่งปบผู้ชายพี่น้องไอ้ต้นปลายสาเหตุนะ
บอก
ปบแล้วปบแล้วไปถึงคอไก่ไปถึงยันเขาเห็นถึง
จับตัวสิเนาะ
นางนางเอาลังนะไปพิง
เอาพิงหลังบอก
พิงลังจังซี่แหละ
อืมมันก็หึมไปเลย
พิงละพามาเลยรู้มาเลย
หึม <laughs> ผู้ชายก็เลย
ลงเลย เขากระโดดชนะเลย
อืมคุมปับเลยที
ปุบปับ
ว่านางกับเขาแก้สิ่งเลยนางเป็นคนแก้
นางเห็ดเองได้
<laughs> นางยันบ่ทันใจบ่
นางย่างบ่ทัน
เออ
แต่บัง
นางแก้สุดเองเลย
บังเอิญคอไก่เป็นใจ
บ่
อืมท่านบ่ได้
<laughs>
ตัว คอไก่นะคอไก่ห้างพี่น้องเอ้ยปวกกิน
เออมันเลยยุบมันเลยหุบเลยเนาะ
เออมันเลยโยบ คันมัน
อืม
กันคอไก่ดีมันก็บ่เป็นหยังดอก ผู้ค้าเอาลังไปพิงสิได้ลังแล้วมันละงายลงไปเลยอืม
ก็หึมเนาะผู้ชายก็เลยโดดคุบเลย
ผู้ชายนะฮู้บ่ฮู้หน้าบ่ฮู้ตาฮู้แต่ว่านุ่งเสื้อสีแดงๆ
<laughs> หล่ออยู่เลย
บ่จัก
เอา <laughs>
เห็นแต่เสื้อสีแดง
เออขมุกขมั่มขมุกขมั่มแล้วก็
ๆเออเผากินเผาโจบ
เออแล้ว
เผา
กินกินข้าวแล้วกินไอ้ลาบปลาคอแล้วแล้วก็
ไปไปไปบ้าน
ไปไปไปมานะ <laughs> บ่ได้ถามไทยว่าจะอยู่บ้านใดเมืองใด
บ่
อ้าว
นางบ่ได้สน
นางก็บ่ถามเผื่อได้ผัวบ้านไก่บ้านไก่
นางบ่ได้โทรนำไปเลยได้
บ่
นางก็ทำทางคือบ่จัก
<laughs> บัดนี้นางก็มีแห้งแล้วบัดนี้เนาะโอ้นางก็มาเต้นรำวงเทินๆแล้วบัดนี้
นางก็มีแฮง
สวงวะสวงวะได้เต้นรำวง
นางก็ช่วงว่ากุ้มช่วงเดือนพี่น้อง
<laughs>
<laughs> คุ้มสองเดือน
คอกไก่เป็นใจก็เลยให้ได้ผัวพี่น้องเอ
เออนางก็ได้ผัว้มาพี่น้องเอ้ย
ย ยอดคอกไก่เป็นใจ
คอไก่เป็นใจย้อนคอไก่ ไปพิงคอไก่พาคอไก่พาพาไงพางาง <laughs> บผู้บ่าวจนไปสาเหตุนะพี่น้อง
นะ
ออกไปห้อง
อ้อยหรือโป๊บ ยั่วเข้าไปปะจ๊ะ
โบ นางว่าสิย่างไปห้องน้ำถ้าเราผมห้องน้ำเราไปตามประชาเออไปเลย
เขาเห็นนะ ผู้บ่าวย่างตามก็เลยยั่วเขาบ่เขาจะย่างตาม
ผู้บ่าวน่ะนางผู้บ่าวน่ะนางพิงไพ่อยู่กลางทงอยู่กลาง อยู่กลางอยู่แค่บุญ
ไอ้พวกนางพิงไพ่นะเขามาจับกระเทยได้
เออนางเขานางพิงไพ่จังซี่แล้ว นางละย่างย่างผ่านกองไพ่
เออเขาเลยย่างตาม
เขาว่าผู้สาวผู้สาว
เออ
ตอนนั้นนางแต่งตัว <laughs> แต่งตัวบ่เป็นดอกแต่งเป็นแน่บ่เป็นแน่อาจจะเป็นสาวใหม่
เออ
ผู้ค้ากระนุ่งเสื้อแดงคือกันอ่ะผู้ไรกระนุ่งเสื้อแดงคือกันอืม
บอก
นาง
เขาเอิ้นผู้สาวผู้สาวแล้วตัวจังเป็น
นางกระแลน
โอ้นางแลน
นางเลน
เออเขาก็แลนนำเว้ย
หูรับ เออนางกระเลนฮีปีนี้ไปหูรับตับใหม่ไป
เออ
ไปพิงคอกไก่
เขาก็แลนนำ
เขากระแลนน้ำ
<laughs>
บังเอิญคอกไก่แหวะ ลงรู้สิเลย
เขาก็เลยนั่งขวำเลยแบบนี้
เขาก็เลยขวบนะนางกระโบปาก
นางบ่ปากนางแกะเองพร้อม
นางกระพังบึงว่านางกระเห็ดนางกระเกะเองนางเลยพังบึง
บอก ผ่านไปนาทีนางก็เลยบอกเขาแบบนี้
โบ อันอันล้างที่ข้อไก่หึมแล้วนะท่านมันก็ยังยังบ่มียังเกิดขึ้นนางก็เลยว่าอย่าเห็ดลิ้นลายนะ
<laughs> เขาบ่หันกล้าบ่
บ่เพราะว่าล้างนางไม่ได้กี่ตมเด้
<laughs> มันตัวไปเต้นรำวงต่ออยู่บ่
ทั้งกี่ไก่ก็บอกกี่ไก่โมนี่อุกถึง
อ่ะบ่ สุดแต่นางไปเต้นรำวงต่อ
มาแล้วมาอาบน้ำ
อ๋อ
มาอาบน้ำอยู่เฮือนแล้วหมอนี่กี่ตมพอกี่ตม
<laughs>
กี่ตมพอกี่ตมลุงก็ก็
แซ่บอยู่บนขี้ตม
ลุงกับหมูได้หมูไปเห็นเลย
อ๋อ
อีปุ้ยไปรับการนางปุ้ยอีกเนี่ยปุ้ยเฮานี่แหละแต่แยกทางกันเลยไปกับผู้หญิง
อ๋อ นางน่ะโพดโพเนาะ
อืม นางปุ้ยก็ไปปะเฮาเลย
บ่
บ่เห็นกันเลย
อ๋อ
เฮ้ยนางไปฆ่าคอไก่กันเขาก็ว่า
เขาหานางบ่พอนางไปแซ่บจะได้คอกไก่ห้าง
เออ ตื่นไปสาเหตุนั้นเบิดคือทหารพี่น้องเอ้ยนี่คอไก่ให้เลย
แม่น พี่น้องมาเลยก็มียังร้ายกับมานั่งกินข้าวกับนาตาลีจ้านาตาลีเกโบวาจ้านาตาลีเกโบวาแต่หาพันละดอนยังไม่ได้นะจ้าพี่น้องจ้าจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามส่องนางตาลีเด้อจ้า
จ้า จ้า
นาตาลี กาเฟ
ยัง
นอหนูสระอาตอเต่าสระอาลอลิงสระอีแล้วก็กอไก่สระอา
ไม่ใช่
กาเฟกะแม่นแล้วแล้วก็สระเอฟอฟันพี่น้องก็พออยาก
เออแม่นแล้วเนาะ เพราะว่าลืมหน้าลืมหลัง
ติดตามเบิ่นก็ฝากติดตามเบิ่นเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามในช่องนาตาลี
ติดคักๆให้พี่น้องเอากาวกระสร้างโปะจะเลยเด้อ
กาเฟ จ้าแล้วก็ใครอยากเบิ่งดวงอยากเบิ่งไพ่เบิ่งเบอร์เบิ่งดวงก็ติดต่อมาทางเพิ่นเด้อทางช่อง YouTube ของเพิ่นเอาไปคอมเมนต์เพิ่นจะให้เฟซให้ไลน์เองดอกพี่น้องในคอมเมนต์ของช่อง YouTube ก็สั่นกันผู้ใดสนใจอยากเบิ่งไฟเบิ่งดวงก็ ไป ไปเบิ่งในเอ ไปติดตามซ่องเพิ่นเด้อเพิ่นเบิ่งไพ่นะกะเรื่องแม่นบ่แม่นก็ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
นำ นำหมอเดือนก็ได้ อืม
เจ้าก็ไปกดติดตามเพิ่นในเฟซในไอ้ช่อง YouTube เพิ่นแหละนาตาลีกาเฟ่แล้วก็ไปคอมเมนต์เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิให้เฟซให้ไลน์เองก็สิติดต่อเบิ่งดวง
ทั้ง บ่ได้เท่า เอ่อถ้าว่าอยากเห็นนางไลฟ์สดกับเขาทั้งเพจก็ได้เด้อทั้งเฟซบุ๊กก็ได้
Facebook Facebook กับนาตาลีกาเฟ่คือกัน
เออนางสไลฟ์สด
แม่น
บางที
Facebook กับนาตาลีกาเฟ่คือกันคันอยากเบิ่งดวง
บ่เฟซบุ๊กน่ะจังซี่เฟซบุ๊กน่ะนาลีลีกาเพพี่น้อง
อ๋อนาลีลีเนาะ
ลีลีสองเทื่อ
นาลีลีกาเฟ่
หักเขียนคือกันนั่นแหละ
แม่นบ่ได้อยากเบิ่งไพ่อยากเบิ่งดวงกะทักมาหานางเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านางเป็นหมอดูดวง เป็นแม่หมอดูดวงจะดูไพ่ดูเบอร์จ้ะพี่น้อง
ตอนปลาพี่น้องบักใหญ่
อืมส่วนค่าค่ายกะแล้วแต่จิตศรัทธาสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้จ้า
ค่ะขาหมากขาพู
อืมแม่นเป็นคำอักคำพูอัน
ของนาง
เพิ่นนั่นแหละ อืมแม่นพี่น้องจังไดก็อย่าลืมติดตามนะจ้าคลิปนี้ขอฝากไปสำนีนะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะเสี่ยวพอเสี่ยวนานๆเธอหนึ่งค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนาตาลีด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ